เอาที่รัก
มานี่ มา
เอา
บักปอบนี่มันหายไปไหนของมันวะ เรียกงานการบ่หูจักสร้างหูจักเฮ็ดหูจักซอย ปอบเด็กยักษ์ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย หายไปใส่ของมันวะ บักป๊อบ
เอาที่รัก มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วได้บอกว่าจะไปทำงาน ฮะ
ปอบนี่มันไปใส่ของมันวะ เวียกงานการบ่สร้างผู้จะไปซอยเฮ็ดมันหายหัวไปใส่วะ เฮ้ยปอบนี่มันเป็นมันแอบไปลี่อยู่กับน้องเฮาอีกมั้งนี่ อืม
อ่ะแล้วบอกว่าจะไปเข้าไร่ไม่ใช่เหรอ
ไม่
ว่าไงล่ะที่รัก
เฮ้ยออกไป
เอา อะไรของที่รักเนี่ย
ก็ว่าแล้วมันอยู่นี่นี่เอง วันนี้แกไม่รอดแน่ เฮ้ย มาเลย มา
เอาเอา
มา
อะไรอะ
มาเลยลุก
ลุกทำไม
ไปทำงาน
เอา ก็คิดว่าเป็นตัวเองอยู่เนี่ย
นี่อยู่นี่
เอา
ลุก
อันนี้น้องเหรอ
ยังไม่ลุกอีกยังไม่ลุกอีก
อันนี้น้องเหรอ
เออ
อืม แล้วก็ไม่บอกว่าให้ไปโอ้ย
ปอบนี่แอบมาหลีกับน้องเขาตลอดเลย อะไรของพี่อ้ายเนี่ยอะไรของเขาเฮ้ย เฮ้ยขนลุกคักปูเอ้ย อะไรของแกฉันอยู่นี่
何？